หลายๆคนก็อาจจะบ่ได้เว้าถึงเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นแรงงานเนาะค่ะ แต่มี่ก็อยากอยากมาเว้าในฐานะที่มี่เป็นแรงงานเนาะค่ะ มี่เป็นมีบ่แม่นคนไทยเนาะค่ะดีสวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับมี่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มี่สิมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนาะแบบว่ามี่เป็นแรงงานเนาะเป็นแรงงานอยู่ในประเทศไทย แล้วก็มื้อวานเนาะมื้อวานก็แฟนมี่ทำงานเนาะแล้วเจ้านายเขาเป็นติดโควิดพี่น้องแล้วมี่ก็อาจจะยังบ่ได้ติดหรือว่าบ่รู้เนาะแฟนก็ได้แฟนมี่อะเขาได้รู้ผลผลการตรวจโควิดของเจ้านายแล้วเขาก็แบบผู้ที่รับผิดชอบอิหยังนี่มี่ก็เอิ้นบ่ถูกเนาะเพิ่นก็ได้แจ้งมาว่าให้กักตัวเด้อผู้ใดแบบใกล้ชิดอิหยังประมาณนี้เนาะแบบเขาก็บอกให้กักตัวไว้ว่าด่วนเลย <laughs> อะไรประมาณนี้แฟนมี่ก็ใกล้แบบกังวลเนาะค่ะแบบเขาก็คิดว่ามี่เป็นแรงงานน่าจะบ่ได้รับอาจจะไม่ได้สิทธิ์แบบเหมือนคนไทยว่าเป็นแรงงานแล้วจะอาจจะไม่ได้รับแบบว่าการดูแลแบบถ้าเราเป็นแบบลักษณะว่าถ้าถ้าคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยถ้าเขาในความคิดของของแฟนนะคะอาจจะคิดว่าเราเป็นแรงงานเราอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการดูแลหรือว่าแบบแบบเขาอะนะคะแฟนมี่ก็ไปซื้อมาม่าซื้อยาอะไรก็แบบไปไปซื้อก็ยังบ่ทันได้ครบเนาะค่ะได้แค่มาม่าอันหนึ่งได้แค่มาม่ามาม่าห่อหนึ่งแล้วก็ยาพาราประมาณ สามสี่ แผงก็กันไว้ว่าถ้าเราเป็นเป็นหรือว่าติดโควิดอาจจะไม่มีอะไรกินเขาก็คิดแบบนี้เนาะแบบมาแบบเร่งด่วนมากเขาก็ซื้อหยังก็บ่ได้บ่บ่ได้หลายเนาะค่ะก็คือแบบซื้อแค่ข้าวประมาณสิบกิโลพอค่ำๆมาทางคนที่รับดูแลหรือว่าในชุมชนในหมู่บ้านเนาะค่ะอสม.อิหยังนะเพิ่นก็โทรมาบอกว่าให้กักตัวแล้วเขาก็โทรมาอีกแบบพรุ่งนี้จะมาส่งข้าวนะจะมาแบบดูแลในด้านอาหารอย่างประมาณนี้เขาก็บอกว่าเขาจะมาส่งข้าวตอนเช้าตอนเย็นแล้วก็ตอนตอนเที่ยงเนาะค่ะแฟนเมย์ก็ดีใจคิดว่าจะไม่ได้รับการดูแลเพราะว่าเป็นแรงงานเขาก็เลยดีใจว่าแบบมีเป็นแรงงานก็ยังได้รับการดูแลจาก จากหมู่จากคนไทยเนาะเนาะค่ะแบบเราเป็นแรงงานแล้วแล้วมีก็ยังคิดบ่ถึงเนาะค่ะแต่ว่าช่วงฉีดวัคซีนมีก็ได้ฉีดฟรีเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ฉีดให้แรงงานฟรีเนาะตอนแรกก็บ่ได้ฉีดฟรีเพราะว่าต่อมาก็ได้ฉีดฟรีอันอันที่ว่าเป็นแบบกลุ่มเสี่ยงหรือว่าติดโควิดนี่ก็มีก็อาจจะคิดเผื่อไว้ว่าอาจจะไม่ได้รับการดูแลแบบจากรัฐจากพี่น้องประชาชนคนไทยคิดว่าเราเป็นแรงงานอาจจะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้เขาก็แบบยังให้ข้าวยังให้น้ำกินฟรีแบบข้าวน้ำที่เขามาส่งอะฟรีนะคะก็แบบก็ก็ถือว่าดีนะคะหลายๆคนก็อาจจะไม่ดีอาจจะเจอหลายๆเหตุการณ์ต่างๆแตกต่างกันออกไปเนาะค่ะแต่ว่าที่มีอยู่ในชุมชนเนาะค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านอ่ะเพิ่นจะแบบดูแลลูกบ้านเต็มที่มีเห็นในเฟซในเพจอิหยังนะผู้ใดเป็นโควิดหรือว่ากักตัวเขาก็จะแบบดูแลอิหยังส่วนแรงงานสำหรับมีมีก็คิดว่าอาจจะไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ <laughs> แต่ก็ได้เนาะค่ะแบบว่าเขาก็เอาข้าวมาให้ก็อยู่เขาก็บอกว่าจะมาส่งข้าวให้ทุกวันจนครบสิบวันนะคะก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าถ้าว่าเขาบ่ได้ดูแลอิหยังนี่มีก็อาจจะแย่เนาะค่ะเพราะว่าต้องซื้อข้าวซื้อกับข้าวเนาะมันก็เราช่วงปลายเดือนเนาะอันนี้เดือนก็มาทันมีเงินซื้อของกักตุนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะติดหรือว่าจะเสี่ยงอะไรเราก็ไม่ได้ค่อยซื้ออะไรมาแบบกักตุนไว้เราก็เลยแบบยังไม่มีอะไรแบบเตรียมพร้อมอะไรประมาณนี้เนาะค่ะกักตัวแค่สิบกว่ามื้อเนาะค่ะกักตุนไว้แค่น้ำ <laughs> น้ำก็น้ำแล้วก็ข้าวแค่นั้นแล้วที่เหลือเขาก็จะซอยเนาะค่ะเขาก็ให้กักตัวแต่ว่ามีกับแฟนอะยังไม่มีผลยังไม่มีอาการแบบจะมีได้รับเชื้อหรือว่ายังไงนะเพราะว่ามีกับบริตรวจนะคะแต่อาการก็ไม่มีอะไรก็เหมือนปกติค่ะแต่แฟนก็แค่แบบทำงานด้วยกันกับเจ้านายเขาก็ไม่ได้ใกล้ชิดกันมากอะไรประมาณนี้แต่ว่าในเมื่ออยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันเขาแบบติดเราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมเนาะค่ะเขาก็รับผิดชอบเนาะค่ะมีก็รับผิดชอบกับบริไปไซก็กักตัวอยู่ในห้องเป็นเวลาสิบวันนะคะส่วนในมุมมองที่แบบมีใครดูแลแรงงานหรือว่าอะไรหลายๆคนก็อาจจะหลายๆคนก็อาจจะได้รับเนาะค่ะอาจจะได้รับสิทธิ์ดูแลแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะบ่ได้เว้าถึงเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นแรงงานเนาะค่ะแต่มีก็อยากอยากมาเว้าในฐานะที่มีเป็นแรงงานเนาะค่ะมีเป็นมีบ่แม่นคนไทยเนาะค่ะมีก็ได้รับ การดูแลจากกรมควบคุมโรคเนาะประมาณนั้นเนาะจากชุมชนที่มีอยู่เนาะเพิ่นก็ได้รับการดูแลแบบใส่ใจในระดับในระดับหนึ่ง เพราะว่ามีบ่ได้เป็นแบบคนติดโควิดเนาะมีก็ยังบ่รู้ว่าถ้าติดแล้วมันสิเป็นจั่งใดเนาะมีก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็ถือว่า ก็ถือว่าดีดีเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นดูแลในร้านอาหารมันก็ประหยัดแล้วก็แบ่งเบา จะรับผิดชอบหน้าที่แบบไม่ให้เชื้อกระจายต่อคนอื่นเนาะเราก็รับผิดชอบต่อสังคมเนาะค่ะก็คลิปนี้ก็อยากจะบอกหรือว่าหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือว่าคนที่ติดแล้ว คนที่เป็นแรงงานเหมือนมีเนาะค่ะก็อยากให้รับผิดชอบต่อสังคม สังคมที่เราอยู่อยู่ที่ไหนก็อยู่ประเทศไหนก็ต้องให้รับผิดชอบนะคะ ก็อยากเป็นมีก็อยาก ออกมาเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเราในมุมมองที่มีเป็นแรงงานเนาะออกมาแบบอยากขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แบบใส่ใจแรงงานนะคะ อันนี้มีรู้ว่าอย่าอย่าว่าอวยก็ได้เนาะค่ะเพราะว่ามีก็ได้รับสิทธิ์จริง ๆนะคะ แบบว่าได้ได้รับในมุมมองที่เรากักตัว <laughs> ในกลุ่มเสี่ยงเนาะค่ะแต่ว่ายังบ่ได้ติดโควิดเนาะค่ะถ้าถ้าติดณเหตุการณ์ที่เราติดเราก็ยังไม่รู้อนาคตว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ ถึงแม้เราจะไม่ได้เงิน จากที่ทำงานแต่เราก็ยังแบ่งเบาเนาะค่ะ ประมาณนั้น คลิปนี้ก็จะมาเล่าในมุมมองของในมุมมองมีเป็นแรงงานเนาะค่ะ ก็อยากขอบคุณและก็ใครคิดเห็นอย่างไร หรือว่าคิดแนวใดกับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดคอมเมนต์มาติชมมีได้หรือว่ามาแนะนำได้ก็เป็นกำลังใจให้มีตลอดไปเด้อค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ